สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทอยู่ที่ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนะครับ มีเนื้อที่ตามเอกสาร สาม งาน กับอีก ยี่สิบเอ็ด ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง นสสี่จโฉนดพร้อมโอนนะครับ อยู่ใกล้อำเภอบ้านนาประมาณ หก กิโล ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หกสิบเจ็ด กิโลนะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านเจ้าของบ้านสวนด้วยนะครับ เรามาพบกับท่านเจ้าของบ้านสวนท่านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้จะให้พาดูบ้านนะครับ ให้อธิบายเกี่ยวกับว่าบ้านของเรามีทั้งหมดกี่หลังพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ ค่ะ
อ่ะเรามาชมบ้านหลังนี้ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวใช่ไหมครับ
บ้านชั้นเดียวหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ มีห้องครัวนิดหน่อย มีระเบียงนั่งเล่น ได้
เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว และก็มีระเบียงหน้าบ้านนะครับ
ค่ะสำหรับนั่งเล่นแล้วมีครัวหลังบ้าน
สำหรับนั่งเล่นแล้วก็จะมีครัวหลัง
ได้นิดหน่อย
ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
บ้านนะครับ
ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา
บ้านหลังนี้ก็จะปลูกอยู่
ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก
ริมสระน้ำนะครับ ในสระน้ำนี้มีปลาหรือเปล่าครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
มีค่ะมีหลายอย่างเลยปลาแต่
มีปลาหลายอย่างเลยนะครับ
ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ
เลี้ยงไว้ดูเล่น เราไม่ได้
เลี้ยงไว้ดูเล่น
ทางด้านล่าง
เอามากิน
ด้านล่างเรื่อยๆได้เอากิน
จะมีบ้านพักรีสอร์ท
ปลา
นะครับ
ให้ท่านผู้ชม
คาร์ฟปลา
สามหลังนะครับ
ได้ชมเป็นประจำนะครับส่วนบริเวณพื้นที่ด้านในแปลงที่ดิน
ช่อนปลาดุกมีทุกอย่าง
นี่ก็จะเป็นห้องนอนนะครับ
ก็จะมีต้นสนฉัตรอยู่หลายสิบต้น
อ่า
เป็นห้องนอน ตรงนั้นก็เป็นห้องน้ำนะครับด้าน
และก็มีต้นไม้อื่นๆอีก
ห้องน้ำ
ในก็เป็นห้องน้ำ
มากมายเลยนะครับ
นะครับ เป็นเหมือนบ้านพักตากอากาศเลยนะครับ
อ่า
พื้นที่บ้านสวนเนี่ยทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
พื้นที่นี่ประมาณสามงาน เกือบเกือบเกือบไร่อะมันมันขาดเท่าไหร่ต้องไปดูในโฉนดอีกทีหนึ่งอะค่ะ
ครับผม
ถ้าจำไม่ได้
เกือบหนึ่งไร่นะครับ
ค่ะเกือบหนึ่งไร่ขาดอีก ไม่ไม่เท่าไหร่อะค่ะ มันเพราะมันเป็นถนนซะหน่อยนึงไงแบ่งให้ เพราะมันแบ่งเป็นสี่สามสี่ล็อกกับพี่น้อง แล้วก็ต้องทำถนนสาธารณะไว้ให้เขา
ครับตรงนี้ก็เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับยกให้เป็นสาธารณะนะ
ค่ะทางเข้า ค่ะ
ครับถนนเส้นนี้แยกมาจากถนนไฮเวย์สองศูนย์สองสี่เข้ามาก็ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะประมาณนั้นค่ะ
พื้นที่ของเราก็จะล้อมรั้วเป็นรั้วกำแพงทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะมีกล้องวงจรปิดแปดตัวให้หมดเลยค่ะ
มี มีกล้องวงจรปิดให้
ใช้ได้หมด
ทั้งหมดแปดตัวนะครับนี่เลยนะครับ
มีปั๊มน้ำมีแท้งน้ำ ปั๊มอัตโนมัติ มีครบทุกอย่าง
เราเดินดูฝั่งทางนี้ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
ครับผม เราใช้น้ำอะไรครับ
ใช้น้ำประปาอยู่ค่ะ
น้ำประปานะครับ
แต่ที่รดต้นไม้ก็คือเอามาจากในบ่อ
ครับ
น้ำประปา ตอนนี้เป็นประปาหมู่บ้านค่ะ
ประปาหมู่บ้าน
ค่ะ
ไฟฟ้าครบ
ค่ะ
ส่วนน้ำที่ทำการเกษตรรดต้นไม้รด
ก็คือใช้ในบ่อมีปั๊มให้
ทุกอย่างในนี้ก็เป็นน้ำบ่อ
ปั๊มก็ยกให้หมดเลยค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นศาลา
ศาลานั่งเล่นซื้อมาก็ตั้งอย่างเดียวไม่มีเวลามานั่ง
ริมน้ำนะครับ
<laughs>
บรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับ
ค่ะ
สระน้ำมีน้ำตลอดทั้งปีไหมครับเนี่ย
มีทั้งปีค่ะไม่เคยแห้ง
ไม่เคยแห้งเลยนะครับโอเคครับ
ค่ะไม่เคยแห้ง
เรามาดูบ้านหลังที่สองนะครับ บ้านหลังนี้
ขึ้นทางนี้ก็ได้ค่ะ
ขึ้นได้สองทางนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นได้นะครับ อีกทางหนึ่งก็อยู่ฝั่งทางด้านโน้นนะครับ ของทุกอย่างในบ้านโซฟา
โซฟานี่เขาเขาเขาไม่ได้ให้อะค่ะโซฟาอันนี้แล้วมันจะมีเตียงแล้วก็มีทีวี
ทุกอย่างให้หมดเลยใช่ไหมครับ ที่ที่ไม่ได้ให้เลยเหรอ
แล้วก็มีตู้เย็นอันนี้เขาไม่ได้ให้ค่ะ
อ๋อไม่ได้ให้นะครับ
นะคะเขาจะมีพวกของใช้
โอเค
เล็กๆพวกนี้
ตรงนี้ก็คือ
แต่พวกพัดลมพวกอะไรเนี่ยมีองมีแอร์มีแอร์
ครัวหลังบ้าน นะครับ
ค่ะ
ตู้เย็นเครื่องนี้ไม่ได้ให้นะครับ
ไม่ได้ให้ค่ะ
ครับ โซฟาหน้าบ้านก็ไม่ได้ให้นะครับ
โซฟาไม่ได้ให้ แต่โต๊ะอันนี้ก็คือเอาไว้ได้ค่ะ
โต๊ะอันนี้ให้นะครับ
ไม่ได้เอาไป ชิงช้าเนี่ยเดี๋ยวก็ลองคุยกับแฟนอีกทีได้
ครับเดี๋ยว
แต่อันเนี้ยแต่อันเนี้ย
ทางเจ้าของท่านจะปรึกษากับ
ค่ะอันนี้ไม่ได้ให้ค่ะอันนี้ไม่ได้ให้
แฟนอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็
ก็คืออันนี้เป็นเตียงคือมันเตียงมันติดถาวรค่ะก็คือทำติดถาวรไว้ติด
เตียงไม่ได้ให้นะครับ
ในตัวเลย
ตรงนี้ก็ไม่ได้ให้นะครับเป็นห้องเป็นห้องนอนนะครับ
ค่ะ
เป็นสองห้องนอนนะครับ
อันนี้เป็นห้องนอนอันนั้นจะทำเป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ
ครับ
อันนี้ห้อง
เป็นสองห้องนอนเลยนะครับ อันนี้ก็คือเตียงครับ
อันนี้คือห้องน้ำ
เตียงตรงนี้ติดกับ
ค่ะเขาทำติดในตัวเลยถาวรเลยค่ะ
อ๋อเขาทำติดนะครับ อันนี้ทำติดนะครับ
ค่ะ โอเค
นะครับทำติดกับพื้นนะครับ
มีแอร์มีพัดลมให้ครบ
มีแอร์มีพัดลมนี่มีห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมดสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำด้านหลังเป็นห้องครัว ด้านหน้ามีระเบียงนะครับ
ด้านหน้ามีระเบียงนั่งเล่น
มีระเบียงหน้าบ้านมีทางขึ้นลงได้สองทาง
มีสระ
เราลงทางด้านนี้เลยนะครับ
ลงได้ค่ะ
ราคาขายเท่าไหร่นะครับ
สองล้านห้าพร้อมหักโอนเรียบร้อยค่ะ
ราคาขายสองล้านห้าเจ้าของออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่ค่ะช่างพร้อมหักโอน
อันนี้ก็จะเป็น
เป็นน้ำตกเล็กๆปกติจะเลี้ยงปลาตอนแรกมันน้ำมันซึมเขาก็เลยปล่อยแล้วเอาปลาออกไปแล้วก็เขาทำใหม่
น้ำตกสวนหย่อมเนาะ อ๋อครับ
ตอนนี้มันก็ใช้ได้ถ้ามีปลามาปล่อยก็ใช้ได้เลย
สวยเลยนะครับ
อันนี้คือต้นพยุง
เอาปลามาปล่อยได้ อันนี้ต้นพยุงนะครับ
ค่ะพยุง
มีทั้งหมดกี่ต้นครับต้นพยุง
พยุงมีต้นเดียวค่ะ
มีต้นเดียวนอกนั้นก็เป็นผลไม้หลายอย่าง
และอันนี้ก็คือ อะไรจิกน้ำ แล้วก็อันโน้นต้นชะมวง อันนี้ บุหงาสาหลี
บุงาสาลี
ใช่แล้วก็
ชะมวง อันนี้อะไรนะครับ
แล้วก็ต้นโน้นคือต้น
อันนี้อะไรนะครับ
อะไรนะอันนี้ จิกเอต้นอะไรล่ะ ที่เขาปลูกตำปั๊มอ่ะจิกน้ำแล้วเรียกอีกทีต้นหนึ่งเขาเรียกต้นอะไรนะ อะไรอีกหนูนึกไม่ออกแต่ที่มันเป็นช่อยาวๆอ่ะ
ครับผมอ่ะครับ โอเคครับผม
ค่ะ แล้วก็อันนี้ อันนี้ต้น
ไม่แน่ใจนะครับว่าต้นอะไรนะครับ แต่ก็ร่มรื่นนะครับ
รู้ชื่อแต่นึกไม่ออก
ร่มรื่น
ชัยพฤกษ์
อ่าชัยพฤกษ์นะครับ
แล้วก็อันนี้กาหลงแดง ดอกออกเนี่ยเป็นดอกสีแดง
กาหลงแดงคือต้นเล็กๆนะครับ
อ่า
ส่วนทางด้านหน้าบ้านก็จะมี
ก็มีช่อม่วงมีหางนกยูง
ครับ
ช่อม่วงกำลังออกดอกค่ะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวก็ออกดอกแล้วเนี่ยชัยพฤกษ์เนี่ย
นี่เลยนะครับ ครับ
เดี๋ยวพอแล้วเนี่ยพอร่วงโอ้โหดอกจะสวยมาก
มีชิงช้าด้วยนะครับตรงนี้
นะแล้วก็มีอันนั้นคือจิกน้ำแล้วก็ต้นมะนาวกำลังออกลูกเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีโน่นอันนี้ด้วยนะ อะไรนะเขาเรียก อืมลูกที่เขาขาวๆอ่ะ
ครับ ก็ถือว่าร่มรื่นแล้วนะครับ
อ่า
ที่จอดรถนะครับ ม
ได้ประมาณสี่คันน่ะ
ีจอดรถได้ก็ประมาณสี่คันนะครับ
สี่คันน่ะ แล้วอันนู้นมีห้อง
แล้วก็
อีกสองห้อง
ฝั่งทางด้านนี้มีห้องนอนอยู่สองห้องนะครับ
อ่าแล้วก็มีห้องน้ำแยกสองห้อง
สองห้องนอนนะครับ ห้องครัวอยู่ทางด้านนอกนะครับ
อ่า
แล้วก็มีหนึ่งห้องน้ำก็จะแยกเป็นห้องนะครับ เป็นห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง
อ่า ห้องอาบน้ำกับห้อง
แล้วก็
ห้องน้ำด้วย
ห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องปลดทุกข์นะครับ ส่วนด้านหลังบ้านนะครับ มีกำแพงล้อมรอบเลยนะครับ
วงจรปิดแปดตัว เดี๋ยวใครอยากได้หมามีหมาแถมด้วย
ท่านเจ้าของบ้านท่านบอกว่าถ้าใครที่ชอบเลี้ยงหมานะครับ
ใครรักหมารักแมวมีให้ เพราะจะอยู่กันใกล้ๆเนี่ยแหละ
ท่านจะยก ให้เลยนะครับทั้งหมาทั้งแมว
ถ้าผมมุดขายตรงนี้ก็จะเอาของพวกนี้ไปเก็บที่หลานข้างหลังนะคะ
อืมครับ
ที่หลานมันจะมีอยู่กับครึ่งงานกว่าๆของน้องสาวคนเล็ก
ครับ ครับผม
ไม่ขายเพราะกลัวไม่มีที่อยู่
ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สวยๆเลยนะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ
พร้อมอยู่เลยค่ะพร้อมอยู่เข้าหิ้วกระเป๋าอยู่ได้เลยค่ะ
หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ
ใช่ เพราะถ้าถ้าไม่มีคนมาอยู่เนี่ยก็จะมีคนฝากดูได้ดูแลให้ได้ค่ะเพราะบ้านมันอยู่ใกล้ๆเพราะมันมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วไง
ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ๋อครับ ครับ
ก็ดูแลได้เปิดกล้องดูก็ได้
ซื้อแล้วถ้าไม่มาอยู่นะครับหรือว่าจะมา
ก็ โทรหาเราได้จะท่านอะไรอะไรก็พอแฟนเป็นช่างจะทำอะไรก็ให้เขาทำได้
ครับ
อ่ารับเหมาทำเอง
ก็ ซื้อไว้แล้วถ้าไม่ได้มาอยู่หรือมามาเป็นบางครั้งคราวก็สามารถที่จะ
ค่ะ
ดูแลให้ได้นะครับ
ได้ค่ะเพราะมีคนอยู่ตอนนี้ไม่มีอะไรอยู่แล้วก็มาแทบทุกวัน
ครับบ้านพร้อมอยู่ ทวนอีกครั้งนะครับ เนื้อที่ทั้งหมดก็เกือบหนึ่ง
สามเกือบหนึ่งไร่ค่ะ
เกือบหนึ่งไร่นะครับราคาอยู่ที่
ต้อง ดูรายสองล้านห้าพร้อมหักโอน
สองล้านห้าแสนพร้อมหักโอนนะครับ
ค่ะ
ท่านที่สนใจบ้านสวนสไตล์รีสอร์ทแปลงนี้ นัดดูบ้านสวนกับเราได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด รีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube Line Instagram TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆ มาลงเรื่อยๆ ให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ